รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะชุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour สายการบินเอมิเรตส์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมากกว่าเที่ยววันนี้มาเที่ยวแดนในฝันซึ่งฝันอยากจะมานานแล้วนะครับนี่คือสัญลักษณ์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบนะฮะที่หลายท่านคงจะคุ้นภาพคุ้นตากับโรงแรมเบิร์จอัลอาหรับแห่งนี้
สวัสดีครับ ครับ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะไปถึงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางคุณตะวันไม่ใช่ตะวันศรีปานนะฮะวันนี้มาเชียร์บอลด้วย <laughs> คุณตะวันจาก Dream Destination นะครับ
ครับ
คุณซุยจาก G2 Travel และคุณเอมเจ้าของนี่เลยฮะ
G2 Travel ครับ
ครับ
Emirates Airlines ที่เราพามาที่ดูไบวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เรามาถึงจุดที่ต้องเรียกว่าอากาศร้อนสุดๆครับอยากจะให้แนะนำหน่อยในฐานะที่คุณตะวันมาที่นี่บ่อยครั้งนี่เป็นโรงแรมระดับ7ดาวใช่ไหม
ครับ
7 ดาวครับพี่
มันสำคัญมันพิเศษยังไง
ข้างหลังเราเนี่ย
ครับ
เบิร์จอัลอาหรับนะครับ ก็ เป็นโรงแรมระดับ 7 ดาว
ครับ
ซึ่งตอนแรกเขากะว่าจะสร้างให้เป็นโลโก้ของดูไบ
ใช่
low season เนี่ยอยู่ประมาณสัก1,000ถึง 2,000 US ดอลลาร์ต่อคืน
โอ้โห แล้วช่วงที่พีคก็บอก 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ
ประมาณ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐช่วง
โอ้โห
peak
ตรงนี้นี่เขาเรียกอ่าวเปอร์เซียเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
ตรงอ่าวเปอร์เซียเนี่ยมันก็คือจะมีประเทศที่อยู่ติดกับทางสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็จะมีซาอุดิอาระเบียมีโอมานมีกาตาร์เป็นแหล่งสำหรับเรือสำราญเข้ามาจอดถ้า
ครับ ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่
พี่ชิปเห็นด้านหน้าตรงเนี้ยมันจะเป็นท่าจอดเรือกำลังสร้างอยู่ครับผม
ครับ ด้วย ครับเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีท่าเรือเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่คุณตะวันเล่าให้ฟังระหว่างทางเนี่ยเขากำลังสร้างคล้ายๆคลองเข้าไปในเมืองแต่คลองใหญ่มากใช่ไหมฮะ
เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ การเดินเรือเข้าไปในเมืองครับวนรอบเมืองครับขุดคลองใหญ่มากครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ต้องบอกว่าดูไบในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเมื่อก่อนนี้มีแต่น้ำมันใช่ไหมฮะแต่ว่าวิสัยทัศน์ของ
มูฮัมหมัดอัลมักทูม
มักทูมเนี่ยก็บอกมองไกลไปกว่านั้นครับเพราะว่าถ้าว่าน้ำมันหมดน้ำมันราคาตกเนี่ยต้องดูเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องแหล่งช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นดูไบมีพร้อมสาคนต่างชาติถึงนิยมมาที่นี่คราวนี้ทนไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับร้อนมากจริงๆนะครับผมไม่ใช่มาอาบแดดนะครับเรามาในโอกาสที่มาเชียร์ทีมฟุตบอลชาติไทยดวลแข่งกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับไปดูกันว่า เราจะสูสีสู้กันได้ไหมสู้ได้ไหม
ได้ดิพี่
ได้ชัวร์นะ
ได้ชัวร์ครับ
เชียร์ใครเท่าไหร่กี่ศูนย์
เชียร์ไทยอยู่แล้วครับ
เอ๊ะว่าไง
เชียร์ไทยครับ
ครับสุดท้ายเราก็มาถึงจุดที่ห้ามพลาดมาแล้วนี่ต้องมาเที่ยวต้องมาถ่ายรูปแต่ว่าถ่ายรูปก็ลำบากนะคุณตะวันต้องลงทุนต้องไปนอนข้างล่างนะถ่ายแค่นี้เลย820กว่าเมตร
828
828เลขที่ออกข้อมูลจากไกด์ท้องถิ่นเนี่ยยืนยันว่าเป็น160 ชั้นชื่อตึกเบิร์จคาลิฟะบางคนอ่านคาลิฟะ
ครับ
เบิร์จคาลิฟะนี่สร้างต้อง6 ปีนะฮะเห็นว่าตอนสร้างมีปัญหาใช่ไหมการเงิน
ใช่ครับตอนที่สร้างเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่นครดูไบปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องไปยืมเงินจากทางอาบูดาบีมา
โอ้ตึกนี้ทำลายสถิติหลายอย่างนะ
อันดับแรกความสูงอันดับที่2ลิฟต์ครับชั้น1ถึงชั้น124นะฮะใช้เวลาประมาณสัก 26-27 วินาที
เป็นลมเลยใช่ไหม
วินาที
โอ้โห
นอกนั้นก็มีเรื่องของจุดชมวิวที่สูงที่สุดผมอ่านข้อมูลก็บอกมีสถิติน่าสนใจอย่างหนึ่งนะน้ำหนักของคอนกรีตที่ใช้ในการสร้างตึกนี้ประมาณเท่ากับช้าง 100,000 ตัว แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยเท่ากับเครื่องบิน Airbus A380 ของ Emirates นี่แหละ
5 ลำครับ
5 ลำ
จะมีแหล่งให้ชมวิวอยู่ 2 จุดก็คือสำหรับทั่วๆไปเนี่ยชั้นที่ 124 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการแบบชีวิตหรูหราหน่อยนะครับเราขึ้นไปที่ชั้น 145 เปิดลิฟต์มาปุ๊บมันจะเป็นเล้าสำหรับนั่งส่วนตัวแล้วก็นั่งดูวิวไปมันจะแตกต่างกับชั้น 124
เปิดตั้งแต่ 10 โมง
10 โมงนะ
ครับจนถึง 4 ทุ่มครับ
ค่าขึ้นแพงไหม
ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเนาะ
รอบละประมาณ 45 นาที
45 นาทีนะ1,000 กว่าบาทก็โอเคต่างมานี่ต้องอย่าพูดถึงความจนนะ มาลำบากแต่ความจริงแล้วการสร้างตึกก็ไม่ใช่ว่าดูไบจะครองความเป็นเลิศร่ำรวยมหาศาลได้ตลอดนะฮะในยุคปี 2008 นี่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกรวมถึงคนดูไบก็ชะลอตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งเนี่ยมูลค่าลดลงไปเกือบ 60% แม้แต่เดอะปาล์มเนี่ยต้นปาล์มก็มีทั้งหมดกี่กิ่งกี่ใบ
18 ใบ
18 ใบนะแต่ว่านี่เป็นเฟสแรกใช่ไหมฮะ
ครับมีโครงการจะสร้างอีกทั้งหมด3เฟส
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นการถมดินลงไปในทะเล
ออกไปในทะเลยาวไป จากพื้นดินนะฮะ5
ครับ
กิโลเมตร กว้าง 11 กิโลเมตร
ครับ
ตรงด้านหลังของบ้านพักจะมีทางเชื่อมลงทะเล แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลัง
เงินเท่านั้นที่ทำได้ใช่ไหมฮะแต่หากว่าจะมาเที่ยวดูไบเนี่ยลองปรึกษา Dream Destination เรื่องโลจิสติกเรื่องอาคารโรงแรมที่พักอาหารนี่ก็ต้อง G2 และถ้านั่งแบบสบายๆเอมิเรตเขาจัดให้วันนี้ก็มาแข่งกีฬาฟุตบอลกันนะฮะคนไทยก็มาตื่นตาตื่นใจนะก็บอกรายได้หลักของดูไบเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคือการท่องเที่ยวเฉพาะที่สนามบินดูไบนานาชาติปีหนึ่งก็บอก 70 ล้านคนนะขั้นต่ำ
ใช่ครับ เยอะที่สุดในโลกแล้ว
ในโลกเลยนะฮะเอมิเรตเขาบินยังไงฮะ
flight จากเมืองไทยมาดูไบตอนนี้เรา operate วันละ 7 เที่ยวบิน แล้วก็ flight ที่ต่อจากดูไบไปเมืองต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เราบินอยู่ประมาณมากกว่า 150 เมือง
ดูไบมอลล์ใหญ่โตมาก
ก็คือเรานึกสภาพว่าสนามฟุตบอลเนี่ย ประมาณ 50 สนาม
เห็นเขาบอกตอนเปิดงานเนี่ยมีร้านค้าต่างๆ มากกว่า 600 ล้าน เป็นการเปิดมหกรรมร้านค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ให้เสียชื่อดูไบเลย เห็นเขาบอกว่าที่นี่ของปลอดภาษีเยอะ แต่ของปลอดภาษีไม่ใช่แค่เหล้าแค่เบียร์นะมาถึงการลงทุนต่างให้สิทธิพิเศษทางภาษี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติก็สนใจลงทุนมาก
ไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว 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 มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour สายการบิน Emirates
มากกว่าเที่ยว
บรรยากาศแบบเนี้ย
ครับ
คนนิยมมาเล่นรุ่นเลยฮะ
Sand Dune Tour
เนินทราย
ใช่
ซับซ้อน
ใช่
ที่นี่เป็นจุดขายของดูไบด้วย
ใช่ครับ
เห็นว่าวันนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะคุณเอียนี่เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
คุณไปสอนแล้วเนี่ย
ครับ
บอกเมื่อก่อนไม่ขนาดนี้นะ
ครับ
ดูคึกคักมากเลยฮะ
รถเยอะมาก
วิถีชีวิตโอ้โห
ครับ
เอาง่ายๆเฉพาะของ Dream Destination จัดมานี่กี่คันวันนี้
21 คัน คันละ 6 คน 120 กว่าคนได้
ก่อนที่จะไปสนามจริงเนี่ย
ครับ
รถทุกคันต้องมีการปล่อยลมก่อน เพื่อให้มันมีแรงดึงดูดระหว่างทรายยางเต็มๆปกติเนี่ย
ครับ
ลำบากอันตรายด้วยก็ข้างหลังเนี่ยจะมี
ครับ
กิจกรรมหลากหลายนะ
ครับ
ไม่ใช่รถที่ four wheel ที่เราขับธรรมดานะ
ครับ
จะมีพวกรถเล็กๆ พวกรถนะ AGV
อ่า
เล่นกันสนุกสนานมากข้างหลัง
ใช่ใช่
ครับทุกเพศทุกวัยมาที่เนี่ยสนุกมาก
ครับ
นี่เป็นจุดขายหนึ่งของดูไบนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะเดินทางต่อแล้ว
ใช่ครับนี่เราไปไหนต่อพี่ชิป
เพราะว่า เยอะมากไปดูเลย
ไป
ลุยแล้ว
Sand Dune นะ อันนี้จานเอกครับจานเอก
โอ้อาจารย์เอกหมายเลขหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้ได้ถือธง
ชาติด้วยเนาะโอ้โหเรารู้ว่า sand dune ที่นี่มันจะเรียกอะไรฮะตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นขนาดไหนครับเตรียมถุงไว้หมดแล้วครับ
ถุงอะไรครับถุงวัว
สารคือเริ่มแล้วเริ่ม
มาแล้วครับ
ไม่ใช่เรานะคุณเอียงไกรสอนเนี่ยโอ้โหมือกล้องบอกว่าอย่าพูดมากนะเดี๋ยวอกแตกได้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก จนจะอาเจียน
ใช่ฮะคนขับเรานี่เรียกว่า ถ้าเรียกว่า drift ได้นี่คง drift ไปแล้ว
Formula One
ครับสนุกมากฮะสนุกมาก
บอกว่าเตี้ยๆที่ไหนได้แล้ว
ครับ
โอ้มีมุมฉวัดเฉวียน
ครับ
ช่างภาพเราไกรสอนบอกขออนุญาตไปถ่ายได้ไหมเพราะฉะนั้นภาพมันอาจจะดูคนดูปวดหัวด้วยไม่ใช่
แต่มันได้บรรยากาศนะท่านผู้ชมคงจะได้เห็นบรรยากาศของรถที่เขากำลังขับบน sand dune ตอนนี้ท่านผู้ชมครับพี่ชิปไปแล้ว
แต่มาถึงตรงนี้สวยอะ
ครับ
เห็นไหมทีมเทียไทยแลนด์เรามาดูภูเขาพระอาทิตย์ตกดินนั่น
ใช่ครับ
มีรถ
โอ้
อีที
ATV
ด้วยอันนี้
โอ้ดูภาพแล้วท่านผู้ชมครับ
แล้วเรามาอาหารค่ำพิเศษดินเนอร์
ใช่ครับ
แคมป์เบดูอิน
ใช่ครับ
เรานั่งรถมานะครับ four wheel ความจริงแล้วคุณเอี้ยมก็จะเวนถ่ายมาด้วย
มีนะฮะ
มีขี่อูฐด้วย
ขี่อูฐ
แต่พอเราขี่รถปั๊บเนี่ยไม่อยากขี่อูฐแล้ว ผมว่าคนละบรรยากาศเนาะมาถึงที่แคมป์นี้ปั๊บเนี่ย soft drink ฟรีนะ
มี soft drink ฟรีให้คนละ1 drink
นะครับเราจองไว้ตัวนั้นไว้แล้ว
พี่ชิปวันนี้มีโชว์ด้วยระบำหน้าท้อง
เราไปจัดการที่นู่นเลยครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับประมาณ1 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีโชว์ นะเรียกว่าเป็นโชว์ระบำหน้าท้อง
สวยงาม
สวยงาม
ตื่นเต้น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
อันนี้แสดงชุดใหญ่ไม่ใช่หน้าท้องเลยนะ
ใช่
นอกจากเรื่องโชว์นะครับผมเขายังมี
ครับ
activity อื่นๆนะครับที่ไม่
ครับ
ได้รอบ
เสียค่าใช้จ่าย
ใช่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 
ไม่ว่าจะเป็นการขี่อูฐ
อ่า
paint เฮนน่า
ฟรี
ขี่ฟรีด้วย
ไม่เสียตังค์
มี paint ตามมือตามไม้นี่นะ
ใช่
สวยงามแล้วก็มีขายของที่ระลึก
ครับ
ครับผม
แล้วก็การรับประทานอาหารนี่ก็บอกมีลายบุฟเฟ่ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ฮะ
คือเขาจะให้เราทานบุฟเฟ่หลังจากดูการแสดงแล้ว
ถูกต้องครับการแสดงเริ่ม1
นะฮะ
ทุ่ม
แต่จะมี
แล้วบุฟเฟ่ไลน์เนี่ยเปิดประมาณทุ่มครึ่ง
แต่ว่าก่อนที่จะดูเขามีเคบับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ไปรับก่อนคนละชุด
ครับ
นะฮะต้องขอบคุณนะครับสำหรับ Dream Destination ขอบคุณ GQ Travel แล้วก็ขอบคุณสายการบิน Emirates
เอมิเรตด้วย
ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีงานต้องไปดูอีกหลายที่
ครับ ใช่ครับ
เราจะต้องไปที่เมืองอาบูดาบี
ใช่โอ้มีหลายจุดน่าสนใจมาก
คุณครูครับ
ครับผม
มาตรงนี้เห็นเรือ เห็นไหมครับ
นะฮะมีเครื่องบินด้วย
มันทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหมฮะจากที่เราดูพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาบอกดูไบในยุค
ครับพี่ ครับ
200 ปีเกือบ200 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีการบันทึกว่าเป็นเมืองที่เจริญเติบโตมาก
อืม
ค้าขายกันโผทั่วในบริเวณโลกอาหรับเนี่ยฮะไปถึงอินเดียเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีแหล่งค้าทองแล้วก็เขาจะมีการจำลองภาพชีวิตของคนดูไบต้องถือว่าเป็นพวกที่ดิ้นรนต่อสู้นะ
ลำบาก ลำบากครับ
ใช่
ชีวิตในกลางทะเลทรายชนเผ่าต่างๆนี่นะฮะต้องสู้กันเอง
บ้านเรือน
ระหว่างชนเผ่าก็มีแล้วก็นักเดินเรือจากอิตาลีเขาบอกว่าสมัยนั้นคริสตศักราช
ครับ ครับ
1857 เนี่ยดูไบรุ่งเรืองเติบโตมากในเชิงเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจสำหรับคนนักท่องเที่ยวต่อไปเนี่ยผมว่าอย่างนี้ชัดเจนมากกว่า
ครับ
ครับ
เป็นไงฮะได้อะไรบ้างพี่
ไปซื้ออะไรมาเนี่ยครับ
อูฐครับ
อูฐ
ได้อูฐ
แน่นอนมาแถวนี้ต้องอูฐแต่อูฐน่ารักมากเลยเนี่ย
โอ้นี่ได้กันหลายตัวเลยพี่ชิป
อูฐครับสัญลักษณ์ของทะเลทรายครับต้องนึกถึงอูฐ
ทำไมถึงซื้ออูฐใช่ไหม
ตัวเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ35 แฮม
35 เดแฮมครับ
35 เดแฮมแล้วคุณเอ็มจากเอมิเรตได้อะไรมาบ้าง
ได้กระเป๋าครับ
ไหนโชว์หน่อยครับเอ็ม
โอ้ซื้อให้ใคร
น่ารักมากครับ
อันนี้กี่ที่แซมเนี่ย
ให้
อันนี้ประมาณ39นะครับคือค่าเงินเนี่ยคือเวลาเราซื้อของเนี่ย
เดแฮม ครับ
ค่อนข้างง่ายหนึ่งคือเราเติมศูนย์ด้านหลัง
เติมศูนย์เข้าไปได้เลย
โอเค
ครับเราก็จะได้ลดราคาที่แน่นอน
ง่ายนิดเดียว
การค้าการขายที่นี่เขารับเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยใช่ไหม
ครับ
รับครับถ้าเราสะดวกบัตรเครดิตก็ได้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ
ได้เลยนะเพราะฉะนั้นมาที่นี่สะดวกสบายนะครับสมชื่อดูไบเป็นเมืองที่มี
อืม ใช่ครับ
tax exempt ก็คือว่ามีการลดภาษีเนี่ยปลอดภาษีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะฮะเป็น100
ใช่ ใช่ครับ
ปีสมัยนั้นตระกูลมักดุมเนี่ยคิดไอเดีย
อืม
ลดหย่อนภาษีทำให้นักลงทุนจากต่างชาติตั้งแต่สมัย100 กว่าปีที่แล้วมานะเข้ามาที่ดูไบ
ดึงเข้ามา
มาลงทุน
โอ้โห
จนทำให้ดูไบเจริญเติบโตจนถึงณวันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือใบกลับ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะมีการนั่งเรือเรียกครีกใช่ไหมฮะไปดูกันต่อที่จุดนั้นต่อ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ได้ครับ
ครับ
มากกว่าเที่ยว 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 มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour สายการบินเอมิเรตส์
โอ้โหคุณกุ้ง
ครับผม
มาดูไบไม่ธรรมดานะ
ยังไงพี่
ผมนึกว่ามาเวนิสอีก <laughs> แต่บางคนบอกเหมือนท่าเรือ
ที่นี่แหละ
ท่าพระจันทร์มันเหรอเขาเรียกเรืออับรา
อาบ้า
นะฮะเป็นการจำลองบรรยากาศสมัยเก่าตั้งแต่ดูไบ100 กว่าปีที่แล้ว ใช้การสัญจรทางเรือเป็นหลักไปค้าขายนู่นเลยออกทะเลไปนู่นเลย ออกอ่าวเปอร์เซียไปค้าขายกับอินเดียแอฟริกา
แต่ก่อนเขาค้าขายอะไรกันครับพี่
โอ้ทั้งทองคำเครื่องเทศนะฮะเดี๋ยวเราไปตลาดทองคำจะเห็นว่าทองคำที่นี่ ราคาที่ทองคำที่นี่คือว่าถือว่ามาตรฐานมากเพราะว่าเป็นราคาที่ไม่มีการคิดภาษีเลยมีแต่ค่ากำเนิด บรรยากาศนี่สุดยอดจริงๆ
ไม่ถึง10 นาทีนะ
โอ้สองฝั่งงดงาม
ครับ
คนดูไบเนี่ยเขาบอกมีฝีมือในการขุดท่าเรือที่เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะ
อันนี้ไม่ใช่ แม่น้ำจริงๆเหรอฮะ
ถ้าเป็นคลองขุดทั้งหมดเลย
คลองขุดเอง
แต่ว่าเห็นไหมฮะ
ครับ
ระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่
ครับ
ตอนนี้เราไปกึ่งเก่ากึ่งใหม่นะมีเมืองทองคำอยู่ที่นั่น
อยู่ฝั่งนี้
ครับ
ครับผม
ตะลึงตะลึงครับตะลึง
เป็นไงฮะ
อาระอารามทองคำ
ที่นี่
จุดเด่นที่สุดเลยนี่มาถึงนี่คุณกุ้งรู้ไหมอะไรแหวน
แหวนอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
เขาเรียกว่าริงนี่ไงทำลายสถิติโลกดูรายละเอียดเลยครับเนี่ยน้ำหนัก
ครับ
58.6 กิโลกรัม 21 กะรัตนี่เป็นแหวนทองคำเลยต้องออกกลางก่อนปกติแล้วเนี่ยทองคำในดูไบส่วนใหญ่เอามาจากแอฟริกา
ครับ
เมืองนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองทองคำ City of Gold บริเวณนี้อย่างที่ได้ฟังมีเกือบ 400 ล้าน ของทุกอย่างเป็นของจริงหมดนะ
ครับ
ไม่มีคำว่าปลอมเด็ดขาดไม่ให้เสียชื่อดูไบ มีประเภทเป็นเสื้อนะฮะ ทองคำล้วนๆก็มีเขาบอกว่าราคาทองคำที่นี่มาตรฐานโลกนะเพราะว่าทางดูไบเองพยายามที่จะสร้างดูไบให้เป็นเมืองทองคำของโลกต้องมาหาซื้อทองคำที่นี่
ที่นี่เราอยู่ที่
โกซุก
แล้วก็ เราเลยเดินมาสไปซี่ซุก
ย่านนี้เป็นย่านเชื่อมต่อกันเป็นจุดนัดพบระหว่างคนที่อยากซื้อทองคำก็ซื้อได้
ใช่ครับ
คนที่อยากจะซื้อพวกของฝากพวกผลไม้แห้ง
ครับ
พวกอินทผลัมในย่านนี้ได้เลยนะครับ
ครับได้ตาม
เขาบอกราคาการต่อรองราคาที่เนี่ย
ครับ
ราคาทองคำต่อรองไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ค่ากำเนิดค่าทำความสวยงามค่าประดิษฐ์ประดอยเนี่ยเขาบอกอาจต่อได้ 30-50%ถ้าการซื้อขายทั่วๆไปเนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วต่อได้สัก 30-50% นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ถ้าอยากจะมาขนทองคำที่นี่ก็ขนได้
ครับ
ครับ
โกซุกครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ Dream Destination นะ
ครับผม
ที่ทำให้มาถึงจุดหมายปลายทางอีกเมืองหนึ่ง
น่าสนใจมาก
อาบูดาบีอาบูดาบีนะครับ
ครับ เมืองหลวง
จากดูไบมาเนี่ย2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วเห็นความแตกต่างชัดเจนนะดูไบนี่แห้งแล้ง <laughs> ใช่เขามีการทำสีถนนนี่นะฮะ
2 ชั่วโมงนะพี่นะ ตั้งแต่เรื่องถนนเลย <laughs> ครับให้เห็นความแตกต่างใช่ไหมฮะ
พอถึงจุดเนี้ย ทางจากสีเข้มก็กลายเป็นสีน้ำตาลอ่อน ให้รู้ว่าถึงอาบูดาบีแล้วและที่สังเกตได้คือสองข้างทาง
ครับ ครับ
เขียวชอุ่มพุ่มไสว
โอ้โห
<laughs> เพราะว่านี่เป็นโอเอซิสที่เขาว่ามีการแย่งชิงกันระหว่างชนเผ่าต่างๆของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
คนละเรื่อง โอเอซิสของที่นี่นะฮะ ครับ ครับ
และที่สำคัญมาถึงที่นี่แล้วปั๊บเนี่ยเสียดายแย่เลยนะฮะ
ถ้าไม่ได้มาที่นี่
ถ้า Dream Destination ถ้า Emirates ถ้า G2 ไม่จัดให้มาเที่ยวมัสยิดซายิดเนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ ซายิส
เป็นมัสยิดที่เจ้าผู้ครองนครสร้างใช้เวลาต้อง 10 ปีนะ
ใหญ่โตจริง 10 ปีแล้วฮะ
10 ปีแล้วอลังการใหญ่โตมาก
ครับ
มีการสำรวจความเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาลงความเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่ดึงดูดอันดับที่
ครับ
25 ของโลก
โอ้โหที่ผมเห็นไกลๆนะตอนที่เข้ามาที่เมืองอาบูดาบีเนี่ยผมนึกถึงทัชมาฮาล
ครับ โอ้ใช่
เหมือนไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เหมือนนะ
เขาบอกเป็นรองทัชมาฮาลเป็นรองอลังการฮะ
ใช่แกนมอส
ยอดที่เราเห็นข้างบนนั่นน่ะทองคำล้วนๆเนอะใช้เวลาสร้าง 10 ปี
ครับ
และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเข้าไปข้างในแล้วเป็นยังไง
ครับ พรมผืนใหญ่มากแล้วก็บอกว่าเป็นพรมผืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
ผมจดจำไว้ในสมองเลย
<laughs> ครับ
5,627 ตารางเมตร
โอ้โหอันนี้คือเนื้อที่ของพรม
อลังการเฉพาะพรมอย่างเดียว
<laughs> หรือเนื้อที่ของคืออะไร <laughs> ใหญ่มาก
รองรับคนที่จะมาประกอบพิธีเนี่ย
ครับ
40,000 คน
40,000 คนจุได้
40,000 คน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีจุดสำคัญเขาเรียกว่า chandelier ใช่ไหม
ใช่โคมไฟระย้า
คือโคมไฟระย้าเนี่ย มีหลายจุดนะ
ใช่ครับ
เป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ครับ
สั่งมาจากไหนรู้ไหม
ที่ไหนครับ
เยอรมนีทำด้วยทองคำและทองแดงผสมกัน
ครับ
โหนี่คือความอลังการงานสร้างของมัสยิดซายิดแห่งนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเป็นที่ฝังศพของประมุขแห่งนครรัฐอาบูดาบีคนที่สร้างเนี่ยนะฮะก็เคยเป็นประธานาธิบดีของ
ครับ ชิคเหรอฮะ ครับ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วย ต้องยอมรับนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของเอมิเรตส์นั้นมันไม่ใช่แค่ดูไบแค่อาบูดาบีนะฮะ
ครับ
ยังมีอีก5รัฐรวมกันเป็น7รัฐ
7 รัฐทั้งหมด
นะครับอาบูดาบีเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2แต่ว่าเป็นเมืองหลวงของ
ครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มันมีกฎกติกาในการเข้าไป
ครับ ใช่ไม่ธรรมดานะใครที่จะเดินทางมาที่นี่เองเนี่ยนะฮะการแต่งกายเขาค่อนข้างที่จะ
ครับ
strict มากนะฮะ
strict
เสื้อที่มีรูปสัตว์เนี่ยก็เข้าไม่ได้นะ <laughs> ใช่
อิสลามเขาจะห้ามรูปบูชาห้ามรูปสัตว์นะครับ
เสื้อยืดที่มีรูปสัตว์ต่างๆนะครับใช่ครับ
เข็มขัดต้องถอดนาฬิกาต้องถอดนะครับผู้หญิงสำคัญมากมีผ้าคลุมหน้านะ
ใช่ครับ
บางทีเรามาด้วยกันเนี่ยพอคลุมหน้าคลุมตาใส่ชุดดำจำไม่ได้ว่าใครแต่ว่าสวยมากนะครับเวลาคลุมแล้วก็เข้ากับวัฒนธรรมของเขานะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาอาบูดาบีแล้วต้องไม่พลาดจุดสำคัญนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
มัสยิดไซอิดนะครับของเจ้านครรัฐแห่งอาบูดาบีแล้วก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสนามกีฬา MBC นะครับในกรุงอาบูดาบีเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นเร้าใจมาถึงกันแล้วนะครับ วันนี้ทีมไทยทีมเชียร์ไทยต้องถือว่าสุดยอดนะครับ ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 1,000 คนนะครับไม่ใช่แค่คนไทยที่มาจากเมืองไทยเท่านั้นมีคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศเปอร์เซียเนี่ยนะครับบรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการเชียร์ไทยทีมไทยทุกคนวันนี้มาด้วยใจนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นนัดสำคัญรอบ 12 ทีมสุดท้ายจากเอเชียที่จะเข้าไปแข่งขันในฟุตบอลโลกนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับว่าวันนี้ทีมไทยจะสามารถเอาชนะใจคนดูทั้งในสนามนอกสนามได้แค่ไหนครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาถึงที่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชื่อสนามว่าสนามโมฮัมเหม็ดเบียร์ไซด์ Stadium
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
นี่โปรคนนี้โปรคนนี้ชื่ออันนะ
อันนี้ชื่ออะไร
ครับ
วันนี้มีทีมพิเศษมาช่วยเราเพราะว่านี่เขาเสียงหล่อมากถ้าหากว่าดูในคลิปวิดีโอทั้งหลายเนี่ยชื่ออะไรนะฮะ
โปรครับ
แนะนำหน่อยครับ
โปรแห่งทีมภาคกระหล่ำดอก
กระหล่ำดอกโอ้โห
ทีมภาพกระหล่ำดอกครับท่านผู้ชม
ผมมากับกระหล่ำปี
ที่ชื่อเป็นกระหล่ำปีนะ
วันนี้มาไกลนะ
มาไกล
สนาม MBC
NBC โมฮัมเหม็ดเบียร์ไซด์ Stadium โอเคยาวฮะไม่อ่านแล้วนะพอแล้วจบแล้วเหมือนเวลาเราดูแบบบอลลีกอาหรับอะเนอะชุดขาวๆแบบ
โอ้โห
ประจำชาติเขาอะเต็มเลย
ของเรานี่น้ำเงิน
เราน้ำเงินนะฮะ
ไทยแลนด์เลยชัดเจน
น้ำเงิน
มีผ้าพันคอมาด้วย
ผมไม่มีอ่ะพี่ชิปขโมยไป
สีสันดีมากนะคนไทยวันนี้เยอะมากนะ
เยอะมากครับเท่าที่เห็นนี่
วันนี้ร่วมพันนะ
ร่วมพัน
ใช่นี่เสียงนี้ร้องเพลงเป็นไหมเนี่ย
พอได้
พอได้ครับ
พอได้ครับ
ลองดู
อันนี้เพลงเชียร์นะ
เกิดเป็นไทยก็ต้องเชียร์ไทย
โอ้โห
อยู่แห่งไหนก็ต้องเป็นคนไทยด้วยกันทั้งผอง
นี่แหละครับ
เราคนไทยก็ต้องเชียร์ไทยกันเถอะพี่น้อง บุกเข้าไปคว้าชัยไทยแลนด์ ไปชิบ
มาร่วมกันร้องเพลงเชียร์ไทยให้มันกึกก้องมาโรมาบุกเข้าไปคว้าชัยมาครองให้ชื่อไทยเกียรติก้องลือนามโอ้โหนี่สุดยอดคนแต่งก็คือคุณรักศักดิ์เลือดคงคาทิพย์นี่เป็นรองประธานเชียร์ไทยนะ
เชียร์ไทยครับ
โอ้นี่สุดยอดนะครับ
ปีนี้เชียร์ไทยพาวเวอร์ก็เข้าสู่ปีที่
ครับ
15 แล้ว
15 แล้วนะครับโอ้โหหวังว่ายังคงยืนอยู่ยาวนาน
ครับ
ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนนี่ควักกระเป๋าขึ้นมาเยอะ
ใช่ควักมาแล้วน่าจะทำให้ทำงานรุ่งเรืองขึ้น
รุ่งเรืองขึ้น
ชีวิตรุ่งเรืองขึ้นนะครับผมบอกตัวเองด้วยเนี่ย
มากกว่าเที่ยว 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 มากกว่าเที่ยว